สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายสุขุมคนขับ เอาวันนี้พบพ่อกับผมทวีคนเดิม นะครับใน คลิปของหลวงปู่เนี่ยหรือว่าหลวงตาเนี่ย มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องโค้งสุดท้าย นะครับให้คลิปเดียว งวดนี้นะครับมั่นใจคือเก่าพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นมั่นใจที่ แปด หนึ่ง กับเก้าหนึ่งพี่น้อง นะครับ เพิ่นให้หางเดียวแปดเก้าหนึ่งพี่น้องงวดที่ผ่านมาของ หลวงปู่เนี่ยได้พี่น้องเด้อ แล้วงวดนี้ก็หาง สี่หางพี่น้องนะครับสามหางสี่หางแก่นๆคือเก่าพี่น้องปล่อยเป็นที่เรียบร้อย อ่าพี่น้องแฟนช่องเขามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้กับผมทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยสองช่องทางให้นำเลยพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ก็คือหลักฐานเก่าพี่น้อง ของหนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหลวงปู่ อ่าหลวงตาเนี้ยพี่น้อง ของหลวงตาเนี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทั้งหมดสิบสามงวดแล้วพี่น้อง สิบสามงวดนะครับ เอา เข้าเก้างวด นะครับเข้าเก้างวด เก้าสิบเอ็ดสิบสอง สามแสดงว่าหลุดสี่งวดแล้วพี่น้อง นะครับหลุดสี่งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ตัววิ่งเพื่อนเขาคือเก่าพี่น้อง นะเพิ่นฟันที่เก่าเขาเก่าคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่คือหลักฐานเก่าพี่น้อง ของหลวงตาเนี่ย เรียกเพิ่นหน่อยชุดหน่อยหางตะกอนกับเขาเต็มเต็มพี่น้องเก่างวดซ้อนเลย ถ้าเขามางวดนี้กะ เพิ่นให้มาเป็นที่เรียบร้อยสามชุด นะครับสี่ชุดสี่หางพี่น้อง นะครับรอเบิ่งรอชมน้ำกัน ให้พี่น้องเบิ่งหลักฐานเก่าของหลวงตาเนี่ยไปก่อนได้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือหลักฐานเก่าของเพิ่น ยังอาจารย์แดงน้ำจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อในคลิปของหลวงปู่เนี่ย แล้วอาจารย์แดง มื้อนี้แอดไปเยี่ยมอาจารย์แดง ช่วงเที่ยง นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์พี่น้อง ตาเลโตนตาเลโตน นะครับผู้ใดอยากไปเยี่ยมอาจารย์แดงก็ไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่โรงพยาบาลศูนย์ อ่าอยู่ตึกเก้าพี่น้อง ตึกเก้าชั้นสี่ นะครับพี่น้องไปเยี่ยมเราได้ นะครับผู้อยู่ขอนแก่น อาจารย์แดงนะครับ เมื่อวานอยู่ห้อง ไอซียู แล้วก็ พาสมองพี่น้อง เนื้องอกในสมองว่าท่าน ผมไปเยี่ยมมื้อนี้ นะครับหมอ บอกว่า ยังเว้าอีหยังบ่ได้ตาบ่ทันมื่นพี่น้องแต่ดินพี่น้องดิน เป็นตาลิตูนศาสตร์พี่น้อง ดินแห้ง อาจารย์แดงดินทั้งแขนทั้งขาพี่น้องดินหมอก็เอาเชือกมัดไว้ เอาผ้ามัดไว้พี่น้องเอาผ้ามัดไว้ นะบ่อยแล้วดิน แต่เรานอน แต่เราก็ อ่า พอท่านได้ลืมตาแต่ว่าดิ้นอยู่พี่น้อง แล้วแต่บ่รู้สึกอีหยังดอกเฮาเว้าอีหยังไปก็บ่รู้ว่าผู้ใดไปผู้ใดมาหมอว่า นะครับแอลก็ไปเยี่ยม สี่สิบนาทีพี่น้อง แล้วก็ออกเดินทางออกมาหาตัวเลข แม่น้ำหลวงปู่ นะครับ เห็นสภาพแล้วตาเลโตนซาดพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากเจ็บอยากไข้อยากป่วยพี่น้อง โอ้ยไปอยู่โรงพยาบาลเห็น นะครับจากว่าสายยางจากว่าอีหยังเต็มอยู่ นะครับตาเลโตนซาดคน ตาเลโตนซาดเล่านะพี่น้องนะครับผมจำเล่าบ่ได้ นะครับตาเลโตนซาดเล่าสำหรับอาจารย์แดงพี่น้อง อยากไปเยี่ยมเล่าก็อยู่โรงพยาบาลศูนย์แหละพี่น้องน้องไปบ่ถือก็โทรมาหาแอด Thavi คนเดิมศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์แดง นะครับ รู้สึกว่า ให้พี่น้องไปเบิ่งเอาพี่น้อง นะครับผมไปเห็นด้วยหูเอาไปเห็นไปเห็นด้วยตาเจ้าของแล้วก็ คิดและตนซาดพี่น้องโอ้ย นะครับจากว่าสายยางจากอีหยังมัด ไอ้เต็มตัวอยู่สายยางทั้ง เอ่อน้ำลายออก ตาก็มื่นบ่ได้พี่น้องนะครับ บริตนซาดแห้ง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสุขูทุกคนเด้อนะครับ คันจากซอยขายยาขายอย่างเล่ากะ ทักมาหาแอด Thavi คนเดิมได้ นะครับ โอ้ตาลิตวนซาดพี่น้องไปเห็นมือนี่ จานแดงก็ได้ ป่วยว่าท่านพ่ออาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้อง มือนี้ หมอ เอาออกมา มานอน พักฟื้นโตหรือว่าเพิ่นเจาะ นะครับเพิ่นเจาะสมองเจาะยางเจาะเอาที่อ่าสิ่งบดีในสหัวออกนะพี่น้อง นะครับแต่ว่าเล่ากะ ดิ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าหัง เว้าหยังบ่ได้ว่าท่านได้เว้าหยังได้ตาว่าท่านลืม มีแต่ดิ้นอย่างเดียว นะครับแอดก็พยายามถามเล่าอยู่ แล้วหมอบอกว่าเราบ่รู้จักจะออกว่าผู้ใดมาเราบ่รู้หยังดอกมีแต่ดิ้น หมอว่ายังบ่ทันตอบสมองน้องได้อีหยังดอกอีหยังหมอวางสิพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นพา นะครับ เอาเว้าสู่กันฟัง นะครับตาเลตวนศาสตร์พี่น้องนะครับมื้อนี้ไปเยี่ยมเล่าประมาณ กี่สามสิบนาทีสี่สิบนาทีแหละพี่น้องนะครับแอดเลยออกมานะครับ มาฝากพี่ฝากน้องทุกทุกทุกคนพี่น้อง หักกันแพงกัน นะครับ เนี่ยสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตัวโอกาสลงคลิปของหลวงตาเนี่ยอยู่ที่วัด ของหลวงปู่ ทางจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อให้พี่ให้น้องได้โชว์น้องกันนี่บ่แม่นวัดหลวงตาเนี่ยเด้อพี่น้อง นะครับเพิ่นให้สี่ชุดสี่หางพี่น้อง ตามที่จริงแล้วก็สามชุดสามหางแหละพี่น้องเพราะว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันปูก็เลยเขียนสองตัว นะครับฟันแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดหกหกแปดแปดเก้าเก้าแปด นี่คือเลขหลวงตาเนี่ยนะครับเพิ่นฟันหลักแปดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอา หมดก่อนเนี่ยเพิ่นฟันหลักเก้า วันนี้เพิ่นฟันหลักแปดพี่น้อง นะครับถ้าไม่มี หกกับเก้าเนี่ยก็จะเป็น แปดหก สำหรับพี่น้องนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นเลยก็เอาแปดเก้านำ ก็เลยเป็นสี่ชุดสี่หางตามธรรมดาจะเป็นสามชุดที่มีแปดหนึ่งแปดสองแปดแปดหกพี่น้อง หลวงปู่ก็เลยฟันไปแปดเก้าไปพร้อมเพราะมันตีลังกาดีดีโพดสันว่า ไอ้แคปหน้าจอไว้พี่น้องนี่คือเลขหลวงตาเนี๊ยะ นะครับที่พี่น้องรอคอย FC ถามมาดู ให้มาสิบสองงวดหลุด งวดนี้เป็นงวดที่สิบสามด้วยพี่น้องหลุดสามงวด นะครับหลุดสามงวดแล้ว สิบสองงวดหลุดสามงวดพี่น้องคิดเอาว่ามันเข้าจากงวดได้พี่น้องเด้อ นะครับ ค่อยจัดขัดค่อยผ่านก็ยังว่าพี่น้อง บ่มักกระเบิงเพื่อความสุขความบันเทิง นะครับผมเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้กับพี่กับน้องสู่ผู้ทุกคนเพียงเท่านั้น ว่าสามารถที่จะรับดูได้คือกันว่าตัวเลขที่ออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา นะครับขอบบุญขอบคุณ หลวงตาเนี๊ยะนะครับที่ให้แนวทางลูกหลานเด็กน้อยทั้งอำเภอชุมแพ นะครับเอาบ่มวนบ่มวนไผ่เลาะไผ่เลาะกะ อ่าซอย ย่อซอยย่องเอาเด้อพี่น้องนะครับช่องผมกะช่องน้อยๆพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่เพิ่น นะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องนะครับช่องงูปูปูปลาปลาพี่น้องเฮ็ดไปตามภาษาเจ้าของนะครับบ่มีทีมงานใหญ่หนุนคือเพิ่นนะครับไปผู้เดียวมาผู้เดียวพี่น้องคำใส่นอนหันนะครับสำหรับช่องทวีคนเดิมกับช่องทวีพารวยนะครับสองช่องทางนี้เป็นคนผู้เดียวกันพี่น้อง นะครับเนาะสำหรับเลขหลวงตาเนี่ยพี่น้องคงจะชื่นชอบชอบอกชอบใจไปจัดจองซื้อสลากกินแบ่งกันทางช่องเฮาบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของหลวงปู่เนี้ยนะครับลงให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมน้องกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับท้ายคลิปแล้วจะอำลาจากพี่จากน้องได้บัดนี้พี่น้อง เอาท้ายคลิปแล้วพี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกรอบหนึ่ง สำหรับหลวงตาเนี้ยโค้งสุดท้าย แตกเลยนะครับแปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดเก้าได้พี่น้องเด้อ เลขเปิ้นสีชุดสีหาง นะสำหรับงวดนี้ นะครับพิจารณาเอาเงินทองในกระเป๋าของพี่ของน้อง ก่อนจะไปลงทุน นะครับเบิ่งให้ดี ฝันดีฝันตรง เลขมักเลขชอบก็ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันคันบ่มักก็เบิ่งซื้อๆก็ได้ดอกพี่น้อง นะบ่มีผู้ใดบังคับไปซื้อดอกเด้อ นะครับเบิ่งซื้อๆก็ได้นะครับคันบ่มักคันมักก็ค่อยไปซื้อนะครับ อืมคันมันมากก็ ถือคันมันว่าก็บ่ถือคือจังว่าล่ะพี่น้อง นะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังสู่ขู่ทุกคน ท้ายคลิปแล้วอำลาพระจากพี่จากน้องได้บ่ในพี่น้อง นะครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญได้พี่น้องเด้อ จะเดินทางต่อพี่น้อง นะครับไปทาง บ้านโนนเมืองไปหายากฤษณาปูไป นะครับไปติดตามตัวดีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอยู่ทางบ้านแพงพนละพี่น้องนะครับเลยบ้านแพงไปอีกสองหมู่บ้าน นะครับไปติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับเป็นตัวใดนั่นรอเบิ่งรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อท่านบักคำก็จะได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคันคำก็จะเป็นมืออื่นก็จะนอนอยู่ทางโกสุมรับมือแรงพี่น้องนะครับ เอา ผมกะ ที่จบคลิปแล้วขอบบุญขอบคุณหลวงตาเนี๊ยะทางจังหวัดมหาสารคามหลายๆเด้อนะครับที่ให้แนวทางลูกหลานถึงทางอำเภอชุมแพพร้อมกับตัวเลขดีๆดังๆปล่อยให้พี่ให้น้องได้ชมนำกัน นะครับพี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ นะครับรถติดแอร์ฮอนของแอด Thawi คนเดิมพี่น้องนะครับพาหนะคันนี้ นะครับห่างมาสี่เทียแล้วพี่น้องพาเครื่องเดินทางไก่ศรีสะเกษ บุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับนางรอง โคราชอำเภอประทายชุมพวงพิมายไปบัดพี่น้องฮอดอุดรหนองคายก็ไปมาแล้วพี่น้องนะครับเมืองเลยก็ไปมาแล้ว นะครับโอ้ยแม่นบุกสมบุกสมบันคักพี่น้อง นะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังสู่กูทุกคนสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่จากน้องขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับหักกันแพงกันผม Thawi คนเดิมฝากเนื้อฝากตัวนะครับดีบ่ดีมวนบ่มวนนะครับบางครั้งเว้าบ่ไพเราะสนองหูพี่สนองหูน้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุขูทุกคนนะครับจะถูกโกรธโกรธเกลี้ยงลูกหลานพี่น้องนะครับสยอสยองเอาลูกหลานของพี่ของน้องคือเก่านะครับอาชีพนี้อำลาพระจากพี่จากน้องลาพี่น้องสวัสดีครับ